สำหรับชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะฮะอยากจะได้คาดนะถากหญ้านะ กลวยพวกฟางนะหรือว่าใบไม้นะ แนะนำตัวนี้เลยครับนะเป็นคาดสแตนเลสนะฮะ มีถึงสิบห้าซี่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับ นะปรับความกว้างของคาดได้นะเนี่ยเนี่ยครับนี่นะขยายได้หดได้ครับ ตัวล็อกที่เป็นเหล็กนะฮะ ล็อกแน่นนึบเลยนะนี่นะฮะ ปรับความกว้างของ ตัวคาดนี่ได้ว่าเออขนาดวัสดุที่เราจะคาดเนี่ยมันมันเล็กมันใหญ่ยังไงบ้างนะด้ามจับนี่นะครับสามารถยืดขยายยาวได้นะฮะนะทำให้เราคาดสะดวกนะ นี่นะครับใช้งานง่ายนะฮะ นะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับใครที่อยากจะได้นะกดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะฮะ ราคาถูกมากนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคานะบ้านใครที่มีใบไม้ร่วงบ่อยๆเอาตัวนี้ไปใช้อะนะเอาเป็นคาดคาดไว้กวาดใบไม้นะ เดี๋ยวผมจะลองคาดดูนะเมื่อกี้ผมตัดตัดหญ้านะนี่นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย นี่นะฮะ เนี่ย นี่นะครับกลวยขึ้นมาได้เลยเนี่ย นะฮะแข็งแรงทนทานมากๆนะฮะ เราก็ปรับนะ ความกว้างนะความกว้างของ ของซี่นี่ได้นะจะให้มันกว้าง กว้างมากกว้างน้อยนะแล้วแต่เรานะเนี่ยนะฮะยืดหดยืดหดได้แล้วเราก็ นะกดล็อกนะกดล็อกนะเป็นสแตนเลสนะฮะ นี่นะครับปรับความยาวความยาวได้นะครับ นี่นะครับ ใครอยากจะได้นะครับคาด คาดที่ใช้คาดหญ้านะคาดฟางหรือว่า คาดใบไม้ต่างๆนะกดได้ที่ตะกร้านะคลิปตรงนี้ได้เลยตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแข็งแรงมากๆด้วยนะฮะดูนะเป็นสแตนเลสนะด้ามจับก็เป็นสแตนเลสอย่างดีนะเนี่ยครับตัวนี้หุ้มด้วยพลาสติกนะกันลื่นนะเนี่ยเราจับอย่างเงี้ยนะเนี่ยนะครับแล้วเราคาด นะฮะ นี่นะ เหมาะสำหรับชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะแล้วก็ บ้านทั่วๆไปที่มีใบไม้ร่วงหล่นบ่อยๆนะเอาตัวนี้นะเพื่อนนะไปคาดไปอะไรนี่นะครับ เนี่ยยืดหดได้นะพกพาสะดวกน้ำหนัก ก็เบานะไม่ได้หนักมากอะไรนะเนี่ยพกพาไปได้ทุกที่ทุกเวลานะมีซี่นะถึงสิบห้าซี่นะใครอยากจะได้คลิกได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยครับนะ คาดสำหรับคาดหญ้านะคาดใบไม้นะถูกใจจริงๆครับ